สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเดียใน ideartalk คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าบางวันเมื่อสมองคุณโล่งใจคุณเปิดออก ทุกอย่างรอบตัวคุณดูเหมือนลื่นไหลแบบไม่ต้องฝืน วันนี้ค่ะเดียจะชวนทุกคนมาดูแนวคิดจักระในแบบของ Dr.JoeDispenza ที่เป็นการเชื่อมโยงจากจักระทั้งหมดนั้นกับสมอง หัวใจ ฮอร์โมน และระบบประสาท ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะจะทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ก่อนอื่นเดียขอบอกก่อนนะคะว่าที่มาของคลิปนี้เนี่ยเกิดจากการที่เดียไลฟ์ค่ะแล้วก็ได้มีสมาชิกเข้ามาคอมเมนต์ว่าขอให้เดียอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของจักระซึ่งที่ผ่านมาค่ะในช่องของเดียนะคะเดียเคยทำคลิปเสียงนำสมาธิล้างจักระแล้วก็อวยพรจักระกันไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังมีการพูดถึงจักระเนี่ยอยู่น้อยมากๆค่ะในคลิปนี้เดียจึงจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของจักระจากที่ได้ไปศึกษามานะคะแนวคิดจักระค่ะมีรากมาจากโยคะหรือว่าตันตระดั้งเดิมนั่นเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไปในเชิงของวัฒนธรรมหรือว่าจิตวิญญาณมากกว่าแต่ว่าต่อมาค่ะดร.โจเนี่ยได้เอาเรื่องของจักระเนี่ยมาขยายต่อในกรอบของประสาทวิทยาหรือว่าชีวสรีรวิทยาผ่านภาษาที่จับต้องได้หรือพูดง่ายๆค่ะว่าเอาวิทยาศาสตร์พยายามเข้ามาจับนั่นเองนะคะซึ่งเนื้อหานะคะเดียก็ได้ไปอ่านมาค่ะแล้วก็ศึกษามานะคะจากเว็บไซต์ Harish นั่นเองค่ะซึ่งเดียขึ้นไว้ให้นะคะเผื่อว่าใครอยากจะลองเข้าไปอ่านเป็นบทความภาษาอังกฤษดูก็ได้นะคะในเว็บไซต์นี้ค่ะเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของรากฐานทางประวัติศาสตร์ในระบบจักระระบบจักระ7จุดที่เราได้ยินกันในทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นที่นิยมในตะวันตกค่ะแต่ไม่ได้มาจากตำราพุทธโบราณหรือว่าฮินดูโบราณหลายร้อยปีพูดง่ายๆค่ะว่าต้นตอของจักระจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากความเชื่อค่ะที่มานานมากๆแล้วค่ะซึ่งสิ่งนี้มันปรากฏให้เห็นในตำราสันสกฤตนะคะซึ่งเขียนตั้งแต่ปี 1577 แล้วต่อมาได้มีการแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะในปี 1918 นั่นเองค่ะส่วนในปีเนี่ยคุณไม่ต้องไปจำเพราะว่าจากในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะมันมีหลายปีมากๆที่อ้างอิงว่ามีการเจอจักระในปีนั้นหรือว่ามีการแปลความเนี่ยแตกต่างหรือว่าผิดเพี้ยนกันไป ซึ่งรูปแบบจักระอื่นๆเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ก็จะมีทั้ง3จุด5จุด12จุดหรือว่า16จุดนะคะแต่ว่ารูปแบบ7จุดที่เรารู้จักกันมามันก็มาจากการตีความที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นักของชาวตะวันตกในต้นศตวรรษที่20นั่นเองนะคะสรุปแล้วอะค่ะก็คือระบบ7จุดที่เราใช้กันในทั่วไปเนี่ยมีอายุมายาวนานมากนะคะและที่ตะวันตกเนี่ยเขานิยมเป็นการตีความจากการแปลที่อาจจะมีความค่อนข้างคลุมเครือทีนี้จุดประสงค์ดั้งเดิมของระบบจักระคืออะไรในการที่มันเกิดจักระขึ้นมาแบบที่เราเข้าใจกันในทุกวันนี้นะคะ มันก็คือการติดตั้งพลังของพระโพธิสัตว์หรือว่ามนตราไปยังจุดต่างๆของร่างกาย พูดง่ายๆว่ามันคือแง่ของจิตวิญญาณมากกว่า การปฏิบัติเนี่ยมันจะมุ่งไปที่การสร้างพลัง หรือว่าการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ ผ่านการระลึกถึงเสียงอักษรสันสกฤตนะคะ แล้วก็มีเทพเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ละจักระเนี่ยมันจึงไปเชื่อมโยงกับธาตุใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกดินน้ำลมไฟหรือว่าพื้นที่ว่างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งในฝั่งตันตระหรือว่าโยคะเนี่ยคำว่าจักระเนี่ยมันแปลว่าล้อหรือว่าวงล้อค่ะ คือศูนย์รวมของความสนใจสำหรับการภาวนานะคะ เป็นเส้นพลังงานที่มาบรรจบกัน มักจะถูกจินตนาการให้เป็นภาพดอกบัว หรือว่าเป็นล้อพลังงานอะไรแบบนี้ หรือว่าใช้เป็นแผนที่ภายในเพื่อฝึกสภาวะจิตนั่นเองค่ะ พอพูดมาถึงแบบนี้แล้วอ่ะมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันแล้วถูกไหมคะ และเวอร์ชั่นร่วมสมัยที่เราคุ้นเนี่ยก็คือ7จักระหลักๆ เรียงจากฐานของกระดูกสันหลังนะคะ จนถึงกระหม่อมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมักจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ บุคลิกภาพ แล้วก็ข้อปฏิบัติที่ทำให้พลังงานเหล่านี้สมดุลกันนั่นเองนะคะจักระจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีมันก็คือจุดโฟกัสภายในเนี่ยแหละค่ะทุกคน เพื่อเป็นการภาวนาหรือว่าเป็นภาษาของประสบการณ์จิตมากกว่าเรื่องของกายวิภาคล้วนๆนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วการเรียนรู้จักระมันจะช่วยอะไรเราได้บ้าง มันก็ถือว่าเป็นเครื่องมือในการเพิ่มทางเลือกที่จะพัฒนาตัวเองบำบัดตัวเองนะคะ ความรู้จักระเนี่ยทุกคนต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่การวินิจฉัยแบบแพทย์แผนปัจจุบัน แต่มันเป็นแนวทางที่เชื่อมโยงร่างกาย อารมณ์ แล้วก็จิตวิญญาณมากกว่านั่นเองค่ะ แล้วทีนี้ดร.โจเขาพูดถึงจักระว่ายังไงบ้างดร.โจเนี่ยเขาจะเรียกจักระว่า energy centers ค่ะ ก็คือเขาอธิบายเลยนะคะว่าแต่ละศูนย์เนี่ยเขาจะมีความถี่พลังงาน มีระดับจิตสำนึกในแต่ละจักระของตัวเองค่ะ อย่างจิตของศูนย์แต่ละจักระเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีข้อมูลเฉพาะของมัน ซึ่งมันไปสัมพันธ์กับพวกระบบต่อมไร้ท่อ ฮอร์โมน เคมี แล้วก็กลุ่มเส้นประสาทต่างๆ เขาเนี่ยเปรียบเสมือนว่าจักระแต่ละจักระมันจะมีมินิสมอง หรือว่ามีจิตของศูนย์นั้นๆของมันเองนั่นเองนะคะ อย่างดร.โจบอกค่ะว่าศูนย์ที่1ถึง3เนี่ยมันก็คืออยู่ที่บริเวณฐานของกระดูกสันหลัง หรือดร.โจมักจะพูดว่าอยู่บริเวณฝีเย็บนั่นเองก็คือเป็นจุดจักระที่1 พอจักระที่2ก็คือบริเวณท้องน้อยนะคะ จักระที่3เนี่ยก็จะขึ้นเหนือสะดือขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ1ถึง3เนี่ยมันคือศูนย์พลังงานแห่งการเอาตัวรอด พลังชีวิต แล้วก็ขอบเขตส่วนตัว หรือว่าในเรื่องของอัตตาของมนุษย์นั่นเองนะคะ ส่วนศูนย์ที่4ค่ะ ซึ่งเป็นจักระหัวใจ มันแสดงถึงความรัก ความกรุณา การเชื่อมโยง ภาวะสมดุลอัตโนมัติ อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนจักระที่ 5 และ 6 ก็คือบริเวณคอ ก็คือ 5 นะคะ และ 6 เนี่ยก็คือบริเวณนี้ค่ะ กึ่งกลางหน้าผากหรือว่าตาที่ 3 นั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยคือการสื่อสารตรงกับความเป็นจริง วิสัยทัศน์ของเรา หรือว่าการรับรู้ หรือแม้กระทั่งการมีญาณ มีจิตสัมผัสอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนจักระที่ 7 ค่ะ ก็คือขึ้นมาบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ก็คือการยอมรับการเปิดกว้างต่อความจริง ความยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้ แต่ในฝั่งของดร.โจอะค่ะ เขาจะมีจุดที่ 8 ด้วยนะคะ ที่เดียได้ไปศึกษามาเนาะ จุดที่ 8 เนี่ยเขาบอกว่ามันจะอยู่ห่างจากศีรษะไปประมาณ 16 นิ้วค่ะ ซึ่งจุดที่ 8 นี้เนี่ยก็เป็นศูนย์รวมที่ใหญ่เช่นเดียวกัน เป็นการเชื่อมต่อกับจักรวาลหรือว่าพลังงานอันบริสุทธิ์อะไรแบบนี้เลยนะคะ ดร.โจบอกค่ะว่าเมื่อมันมีจักระทั้งหมดในร่างกาย เพราะฉะนั้นการอวยพรจักระมันก็คือการปรับร่างกายให้เกิดสมดุลนั่นเอง เพราะว่าแต่ละจักระเนี่ยมันจะอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งก็มีเอกลักษณ์มีพลังงานเฉพาะของตัวเองนะคะ เหมือนอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าแต่ละจักระจะมีมินิสมองหรือว่าสมองน้อยๆของตัวเองอยู่ค่ะ ซึ่งเดียเองก็เคยทำคลิปอวยพรจักระเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการอวยพรจนถึงจักระหัวใจที่ Dr.โจบอกเลยค่ะว่าจักระนี้เนี่ยเป็นจักระที่เหมือนเป็นจักระอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นจักระแห่งเทพ แล้วก็เป็นศูนย์ energy ที่มันจะสามารถปล่อยความชูใจ ปล่อยพลังงานที่ไกลออกไปเป็นคลื่นแม่เหล็กได้ถึง 3 เมตรอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นจักระที่สำคัญที่สุด เดียได้ทำคลิปอวยพรเอาไว้แล้วด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะย้อนกลับไปทำคุณก็สามารถทำได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ดร.โจบอกค่ะว่า เขาเนี่ยเอามาปรับให้มันเป็นภาษาที่ง่าย แล้วก็จะทำสมาธิกันได้ไม่ยากนะคะ ทุกคนสามารถไปทำตามได้เลย จุดประสงค์ของคลิปอวยพรจักระเนี่ยเพื่อที่จะทำให้แต่ละจักระเนี่ยสามารถรับ แล้วก็ส่งข้อมูลได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้น มันก็จะส่งผลต่อการสมดุลของฮอร์โมน เซลล์ เนื้อเยื่อ แล้วก็อวัยวะในร่างกาย นอกจากนี้นะคะ เดียยังมีคลิปล้างจักระทั้ง 7 ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยชีวิตคุณมีปัญหา ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง การทำงานของร่างกายต่างๆ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมดุลอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปทำตามคลิปล้างจักระทั้ง 7 ที่เดียทำเอาไว้ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วการทำงานแบบนี้ที่เรานั่งสมาธิแล้วก็มุ่งไปที่แต่ละจักระเนี่ยค่ะ มันคือการทำงานแบบโฟกัสค่ะ เมื่อเรามุ่งความสนใจไปที่สิ่งใด สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น สิ่งนั้นเมื่อได้รับความสนใจ สิ่งนั้นจะมีการตื่นตัว ปรับตัว ซ่อมแซม และทำงานแบบสอดประสานมากขึ้นนั่นเองนะคะ พอเราเอาพลังงานไปใส่ เขาจะทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความเรียบร้อย ความกลมกลืน ความสมดุลให้กับร่างกายทั้งหมดค่ะ ดร.โจเนี่ยเขาชอบเปรียบเทียบค่ะ เรื่องของจักระในร่างกายทั้งหมดอ่ะเหมือนกับวงซิมโฟนีเขาบอกเลยนะคะว่ามันไม่มีจักระจุดไหนที่มันผิดหรือว่ามันไม่ดี มันมีแต่การทำหน้าที่ที่มันไม่สมดุล ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ผิด เราแค่ต้องใช้ทุกจุดให้มันสมดุลกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราให้ความสนใจไปในสมาธิกับแต่ละจักระแล้วค่ะ วงซิมโฟนีมันจึงเล่นได้สอดประสานกัน เมื่อมันมีเครื่องดนตรีชิ้นใดชิ้นหนึ่งผิดเพี้ยนไป หรือว่ามันขาดไป มันก็จะเป็นวงที่ไม่สมบูรณ์ หรือว่าจะเป็นเพลงที่ไม่สมบูรณ์นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ดร.โจเขาบอกนะคะว่าเราจึงต้องสร้างความกลมกลืนและความสมดุลให้แต่ละจักระนั่นเองนะคะ พอมาพูดถึงจักระในฝั่งของดร.โจแล้วเนี่ยนะคะ ฟังดูแล้วมันก็คือการจัดเรียงระเบียบจัดสมดุลของร่างกายนะคะ ให้แต่ละศูนย์เนี่ยทำงานไหลร่วมกันสอดประสานกัน ก็ดูเป็นการปรับฮอร์โมน ระบบประสาทอัตโนมัติ แล้วก็เชื่อมโยงกับสภาวะจิตได้ด้วย เรียกว่ามันดูมีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายอยู่บ้าง ที่นอกเหนือจากพิธีกรรมลึกลับนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในสาย Advanced ของดร.โจเนี่ยเขาก็จะมีการสอนเทคนิคการหายใจนะคะ เพื่อเป็นการดึงจิตออกมาจากร่างกาย ก็คือเป็นการหายใจเพื่อดันน้ำไขสันหลังเนี่ยขึ้นมาตามแนวสันหลังขึ้นด้านบนขึ้นด้านบนนะคะ เดียเคยทำคลิปการหายใจเพื่อเปิดตาที่3เอาไว้แล้ว หรือว่าการทำสมาธินะคะดร.โจบอกว่าการทำแบบนี้นะคะ แรงดันเหล่านี้มันไปกระตุ้นผลึกค่ะ ภายในต่อมไพเนียลให้ไวต่อความถี่ละเอียด แล้วก็เกิดสภาวะภายในที่หลายคนที่อยู่ในงานสัมมนาหรือว่าผู้ปฏิบัติตามหลักนี้เนี่ยเขาจะบอกว่ามันมีความลึก มีความสว่าง แล้วก็มีภาพหรือว่ามันมีแรงบันดาลใจบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตแบบที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบถึงจุดนี้มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็สามารถไปทำตามคลิปนั้นได้เช่นเดียวกัน เดียเคยทำเอาไว้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อการทำความเข้าใจแบบง่ายค่ะ ถ้าทุกคนถามว่าจักระคืออะไร แล้วมันมีที่มายังไง อย่างที่เดียบอกค่ะว่าจักระเนี้ยเกิดขึ้นมานานหลายปีมากๆแล้วนะคะ ที่มาเนี่ยจะมาในแนวของจิตวิญญาณมากกว่าเพื่อบูชาเทพเจ้า หรือว่าตามภาษาสันสกฤตนะคะ ที่มันสอดคล้องต้องกันในแต่ละจักระของร่างกาย แต่ว่าในปัจจุบันค่ะ เมื่อมีหลายๆท่านนำจักระมานะคะ เพื่อใช้ในการทำสมาธิ หรือโดยเฉพาะของดร.โจเนี่ย มันก็เป็นการมุ่งความสนใจเพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่กับแต่ละจุดของร่างกาย พูดง่ายๆว่าเมื่อคุณดึงความสนใจไปแต่ละจุดนั้น จุดนั้นก็จะมีความสมดุลมากขึ้น เพราะสมาธิค่ะ เมื่อคุณมีความสงบอยู่ภายใน การทำงานของฮอร์โมน หรือว่าต่อมไร้ท่อหรืออะไรต่างๆในร่างกาย มันย่อมทำงานสอดประสานกันอยู่แล้ว และยิ่งคุณดึงความสนใจไปแต่ละจุดของร่างกาย แต่ละจุดของร่างกายโดยการเรียงกันขึ้นไป มันเหมือนกับเป็นการที่คุณดึงความสนใจไปทุกส่วนของร่างกาย เดียเลยเชื่อค่ะว่าการทำสมาธิแบบนี้เนี่ยมันจึงทำให้ร่างกายของคุณน่ะมีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ เดียได้ทำโปรแกรม 7 วันสำหรับการทำสมาธิจักระโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งจะเริ่มจากง่ายง่ายไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ ลองทำตาม 7 วันแล้วเนี่ย ได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้เดียฟังด้วย และเดี๋ยวเดียจะค่อยๆปล่อยคลิปนี้ในช่องสมาชิก เพราะเดียอยากเห็นทุกคนดีขึ้นในทุกๆวัน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ